อ้าวโอเค วันนี้เราจะมา แนะนำแบตเตอรี่ ว่า มีแบบไหนบ้างนะครับในปัจจุบัน อันนี้เป็นแบตรุ่นเก่า หรือบางคนเขาเรียกว่า
ตะกั่วกรด
แบบตะกั่วกรดธรรมดานี้มันต้อง เติมน้ำกรดน้ำกันอยู่ เป็นแบต ชนิดเติมน้ำ ตัวนี้เป็นแบตลิเธียม ที่เราจะอธิบายกันวันนี้สำหรับ หลายๆคนที่ ยังไม่รู้จักมัน นะครับ อันนี้มันแต่ละลูกนี่มันจะมี
ความจุ
ความจุไฟอยู่เท่าไหร่
3.2 โวลต์
ลูกละ 3.2 โวลต์เองเนี่ย
เซลล์เรียกเป็นเซลล์ละ
ไอ เนี่ยลูกหนึ่งมันแค่นี้เองนะครับ
เซลล์ละ 3.2 โวลต์เหมือนกันหมดนี่ก็เซลล์เล็กค่ะ
ดูนะ
3.2 โวลต์เหมือนกัน
ลูกหนึ่งแค่นี้เองเพราะว่าอันนี้ต่อ
แต่ละเซลล์
สายกัน4ลูกให้มันได้12โวลต์ตัวนี้ค่าไฟก็จะเท่ากันกับตัวนี้
ค่ากับตัวนี้
12โวลต์กว่าๆ 12 13โวลต์
12 โวลต์ลูกเดียว ตอนนี้ก็คือ วิธีการต่อ BMS คือแบตลิเธียม มันก็จะมีระบบการควบคุมไฟด้วย BMS มันก็จะยุ่งยากนิดหน่อยอย่างแบตตะกั่วกรดราคาถูกกว่า ก็ไม่ต้องยุ่งอะไรไม่ต้องยุ่งวุ่นวายอะไรกับมันมากมายคือซื้อมาก็คือประกอบได้เลยไอ้ตัวนี้ 80 แอมป์ ตัวนี้ 80 แอมป์
อันนี้80แอมป์12โวลต์นะครับ
80 แอมป์ 12 โวลต์ทีนี้เราก็จะต่อตัวนี้ให้เป็น
ตัวนี้
12 โวลต์เซลล์ละ
ใช้
280 แอมป์ คือดูง่ายๆแบตเตอรี่ตัวนี้เซลล์หนึ่งเนี่ยถ้าเกิด 280 แอมป์เนี่ย 280 แอมป์เนี่ยก้อนหนึ่งเนี่ยจะหนักอยู่ที่ 5.5 กิโล คือ 5 โลครึ่งต่อ 1 ก้อน 4 ก้อนรวมกันก็อยู่ประมาณ 20 กว่าโล
โอ้
22 โล คือตัวเนี้ย 22 โล ต่อรวมมาแล้วได้ 12 โลก็คือ ได้ 12 โวลต์ 280 แอมป์เลย นะได้ 280 แอมป์เลยตัวนี้ได้มาใหม่สั่งต้องนานถึงจะได้มา
อืม
รอพูดง่ายๆว่า เกือบเดือนนึงเหมือนกันกว่าจะได้
สั่งมาจาก
สั่งยากคือหมายถึงว่า
อ๋อ
เขาไม่ค่อยมีของนะเขาไม่ค่อยมีของที่ยังไงไม่รู้อันนี้เพิ่งจะได้มาเมื่อวานนี้ก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดู เรามาเปรียบเทียบกันนะตะกั่วกรด 12 โวลต์ 80 แอมป์ กับ 12 โวลต์ลิเธียม 280 แอมป์ ลูกเท่ากันเลย ความกว้างความสูงเท่ากัน
พอดีกันเลย
น้ำหนักเท่ากันด้วย น้ำหนักตัวนี้ก็ 22 โล
อืม
ตัวนี้ก็ 22 โล
อืม
แต่ตัวนี้ได้ถึง 280 แอมป์ตัวนี้ได้แค่ 80 แอมป์
อันนี้แอมน้อยตัวนี้แอมมากกว่ากัน
นะ คือนี่แอมป์อันมาก
แต่ว่าไฟกับไอ้ 12โวลต์เท่ากัน
อย่างตัวนี้ก็คือแค่ 50 แอมป์50 แอมป์ 12 โวลต์ 50 แอมป์
อืม
คือเซลล์ก็จะเล็กลงไป นะอันนี้คือ 12 โวลต์ 50 แอมป์ ไอตัวนี้คือ 12 โวลต์ 280 แอมป์ไอตัวนี้ 12 โวลต์ 80 แอมป์นะคือแต่ว่าราคาก็ต่างกันเยอะอยู่
ราคาก็ต่างกันเยอะ
ตัวนี้ 80 แอมป์ก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาท 2,300 ถึง 2,500 อยู่ประมาณนี้ตัวนี้ นะอย่างตัวนี้คือ ตกหมื่นกว่า <laughs> ตัวนี้ตกหมื่นกว่ารวม BMS ด้วย รวม BMS ด้วย นะ BMS ตัวนี้100 แอมป์ นะจ่ายไฟได้100 แอมป์ ก็100 แอมป์นี่ก็ ราคาก็อยู่ประมาณ พันกว่าเกือบ 2,000
ต้องมี BMS ต่างหากอีก
เกือบ 2,000 บาทนะแล้วแต่จะซื้อนะใครซื้อได้ถูกได้แพงมันมีเป็นช่วงๆนะแต่อย่างเงี้ย ครบชุดตัวเนี้ยรวมกันเนี่ย ก็อยู่ประมาณ 15,000 อยู่ประมาณ 15,000 นะตัวนี้ได้มา 15,000 ก็ถือว่าณตอนนี้ก็ถือว่าถูกที่สุดในการที่สั่งมาตอนนี้นะ เห็นบางที่บางเจ้าเนี่ยสั่งเซลล์นึงเนี่ย 4,000 กว่าเลย4เซลล์นี่ก็ตกเกือบ 20,000 หรือ 20,000 กว่าก็มี นะแต่ละเจ้าแต่ละที่ วิธีการต่อ BMS นะครับผม วิธีการต่อ BMS ก็คือ ขั้วลบให้ลอยไปเลยนี่ขั้ว B ลบ B ลบนี่ให้เข้าขั้วลบของ แบตเตอรี่เลย ให้ขั้วลบของแบตเตอรี่ นะครับเข้าขั้วลบแบตเตอรี่ขั้วบวกก็คือลอยไปเฉยๆนี่คือฝั่งนี้ก็เป็นขั้วบวก นะคือวิธีการต่อก็คือ ลบเข้าบวก เดี๋ยวก็ ลบเข้าบวกสลับกันไปอย่างนี้คือต่อเป็นขนาน
อันนี้เขาแถมมาให้ไหม
แถมมาให้
ไอ้บาร์ตัวนี้
บัตรบาร์นี่ก็แถมมาให้ อันนี้เป็นขั้วบวกตัวนี้ก็จะเป็นขั้วลบ ต่อเข้าขั้วบวก ตัวนี้ก็จะเป็นขั้วลบก็ต่อเข้าขั้วบวก อันนี้ก็จะเป็นขั้วลบต่อเข้าขั้วบวกก็จะเหลือขั้วลบ เหลือขั้วลบเสร็จเราก็จะเอาตัวเนี้ยสายสีน้ำเงินนะจำง่ายๆเลยสายสีน้ำเงินจะเป็น P ลบ มาต่อเข้าขั้วลบเลยนะเดี๋ยวเขาก็จะให้สายนี้มานะสายนี้มาสายนี้มาเราไล่ตามสายเลยนะครับอย่าไปสลับสายเด็ดขาด ถ้าสลับนี่ถือว่า พังเลยนะครับ สลับนี่ถือว่าพังเลยวิธีการต่อก็คือ เอาขั้วดำเป็นหลักขั้วดำนี่ใส่กับ ขั้วลบของแบตลิเธียมเลยนะครับคู่กับตัวนี้เลยคู่กับ B ลบเลยสายสีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวสายที่สอง สายที่สองก็เข้าขั้วบวกของลูกมันเลยนะครับ เข้าไปเลยดิสายที่สองเข้าขั้วมาเลยเดี๋ยวต่อมาสายที่สาม สายที่สาม ก็มาเข้าลูกที่สองของขั้วบวกนะครับผม เข้าขั้วบวกของลูกที่สอง สายที่ สามสายที่สี่ ก็มาเข้าขั้วบวกของลูกที่สาม ครับผมขั้วบวกนะครับก็ไปสายสุดท้ายสายที่ห้าเราเรียงสายมาเลยนะครับผม
ต้องเรียงด้วยใช่ไหม
เรียงสายเลยนะครับ
ถ้าเกิดไม่เรียง
ก็มาเข้า ขั้วบวกสายที่ห้า พอต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วห้าม อย่าเพิ่งเสียบนะครับผมอย่าเพิ่งเสียบ BMS นะครับ คือตัวนี้อันตรายมากเราเช็คสายก่อนว่าถูกไหม
ถ้าไม่เรียงเป็นไง
ไม่เรียงมันก็ช็อตนะครับทำให้ BMS เสีย
ต้องเรียงตามลูกด้วยนะ
เรียงตามลูกมันจะช็อตทำให้ BMS เสีย ได้นะครับผม ตัวนี้คือเราจะทำให้ดูนะครับผม โฟกัสเห็นไหมกล้อง
อ่ะเห็นอยู่
วิธีเช็คนะครับผมเอาจิ้มไป ที่ขั้วลบนะครับผม เดี๋ยวเราจะไล่สายเรียงไปเรื่อยๆไฟจะขึ้นไปเรื่อยๆ เท่าไหร่
ลบ
3.3นะครับผม เดี๋ยวก็ไล่เรียงขึ้นมาอีกเรียงขึ้นมาปีบ ก็จะเป็น 6.5 นะครับผม เดี๋ยวก็เรียงขึ้นมาอีกไล่ขึ้นมาอีกก็จะเป็น 9.8 เดี๋ยวก็ไล่ขึ้นมาอีก สายสุดท้าย
13 โวลต์
ก็เป็น 13 โวลต์นะครับผมดังนี้ถือว่าถูกนะครับผมถ้าไล่เรียงขึ้นมาโวลต์จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเราเอาสายดำเป็นหลักนะครับผม ถ้าเกิด เสร็จเรียบร้อยตัวนี้ก็ถือว่าถูกต้องแล้ว โฟกัสเห็นดีเนาะ
เห็นอยู่
พอทำนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต่ออย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการเสียบได้เลยถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วตัวนี้ก็คือว่าไม่ช็อตแล้วเราต่อได้ถูกต้อง เราก็เสียบสายเข้าไปเลยครับผม แค่นี้เองเดี๋ยวเราก็ทำการมัดตัวนี้ก็จะเป็น ขั้วลบที่เราเอาไปใช้งาน อันนี้ก็เป็นขั้วบวกที่เราจะไปใช้งาน เวลาชาร์จก็คือ ก็เอาไปขั้วลบชาร์จตัวนี้เลยขั้วบวกก็ชาร์จตัวนี้เลยเวลาเราชาร์จไฟนะครับผม คือขั้วนี้ห้ามเป็นหยุดยุ่ง แต่ต้องกับมันเด็ดขาดคือทุกอย่างต้องให้ผ่าน BMS
ต้องผ่าน BMS
ต้องผ่าน BMS คือชาร์จเข้าขั้วลบชาร์จเข้าขั้วบวกคีบตรงนี้เลยครับผมนี่วิธีการติดตั้ง BMS